ช่วยเราจะให้พ้นทุกข์ให้เราบำบัด โรคทุกข์เคราะห์อะไรที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ ขอให้ตั้งใจทำนี่เราก็มีศีลมีธรรมเช่นมีประศีลปรมัตถ์แล้วเนี่ยมันหยั่งรากมั่นคงลงแล้วเนี่ยนี่ก็ถือถือว่าเรามีผล สนับสนุนทางจิตใจอยู่แล้วจะได้ให้เข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆแล้วก็จงทำแล้วก็คิดค้นในปัญญาตนเองว่าอะไรกันแน่มันยังไงคอยตั้งข้อสังเกตพินิจพิจารณาดู มันไม่เหลือวิสัยของคนเราที่จะรู้ ทีนี้มา <coughs> มาถึงเรื่องทาน ทานที่เราทำเนี่ย ปกติเนี่ยผลกุศลที่จะเกิดขึ้นที่นี่นะ ฉันฉันไม่อยากจะยืนยันด้วยด้วยตัวฉันเองก็เอาครูบาอาจารย์มาอ้างเพราะท่านเป็นฆราวาสท่านพูดได้ทำกุศลที่นี่ บาทหนึ่งเท่ากับร้อยบาท มันทับเท่าทวีคูณหากว่าฉันพูดแล้วมันก็น้ำหนักมันไม่มี คือว่าวัดของท่านท่านก็ต้องว่าอย่างนั้นทีอย่างนั้น เพราะงั้นใครที่จะมาบอกว่าไปทำบุญที่นู่นทำบุญที่นี่ฉันก็เฉยๆอ่ะ เพราะว่าฉันถือว่า สิ่งที่ฉันรู้ฉันเห็นฉันทำเนี่ยก็ มั่นใจในตัวเองหรือมั่นใจในที่นี่ฉันก็ไม่เคยไปยุยงส่งเสริมใครว่ามาทำบุญที่นี่ที่ใครเคยได้ยินบ้าง ใครเคยได้ยินบ้างว่าฉันบอกให้มาทำเท่านี้นะท่านเท่านี้เท่านั้น ใครเคยได้ยินบ้าง แล้วแต่ว่าลักษณะของตัวเอง ไอ้ที่ว่าประกาศว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เห็นอยู่ฉันทำอะไรตลอดยี่สิบปีมาทำมาไม่เคยขาดสักวัน ทำเรื่อย จะเป็นการประพฤติปฏิบัติของพระของเณรที่นี่ จะเป็นการทำเรื่องการก่อสร้างขยายเขตขยายอะไร <coughs> หรือจะสร้างกุศลอะไรอะไรทั้งหมดทั้งปวง ก็ทำให้เห็นอยู่เนี่ยเป็นเครื่องโฆษณาตัวเองบอกเล่าเหมือนเป็นใบฎีกาบอกอยู่แล้ว ถ้าคนมีบุญมีวาสนามีหูมีตา มีสติปัญญาก็ทำ ทำหากว่ามันไม่พอมันเกิดไม่ไม่นั่นก็หามาทำไปจนได้ที่ตั้งหลังคาอยู่แล้วไม่มีกระเบื้องอยู่มุง เอ้ามีพี่มีน้องมาเอ้ามาจัดการช่วยไปทีแล้วก็ใช้กันทีหลังนี่เป็นการภายใน ก็ต้องทำไม่ให้มันค้างไว้ก็ไม่เห็นมีอะไรค้างทำไปได้เลยตลอด อธิษฐานจิตเอาใครมีบุญมีวาสนามีสติปัญญามีกำลังของตัวเองก็ทำ ทำไปเห็นอยู่แล้วก็ทำไปตามกำลังของตัวเองที่จะทำ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ว่า ให้เรานี่สบายบุญคือความสบาย เราจะทำบุญอะไรอะไรเราสบายใจเมื่อเรามาพบมาเห็นขึ้นอีกก็ชื่นใจว่าเราได้มีสัตว์มีส่วนอย่างนั้นอย่างนี้ หินสักก้อนหนึ่งทรายสักเม็ดหนึ่งเอาเป็นที่เคารพบูชาทั้งเทพธิดาและมนุษย์ตั้งอยู่ในผืนโลกนี้ไปชั่วนาตาปีตลอดกับกัน ห้าพัน พระวสา ห้าพัน ปี โดยประมาณ เป็นพุทธธรรมนาย เราก็ได้ขึ้นชื่อว่าจะทำประโยชน์ จากจิตใจร่างกายเรี่ยวแรงเราไปสู่คนอื่น แล้วก็เป็นที่เคารพบูชา เช่นเราเมื่อเช้าก็บอก ทีหนึ่งแล้ว ที่เราตักบาตรทุกวันทุกวันเนี่ยพระท่านก็ปฏิบัติเราหรือก็มาปฏิบัติด้วยทั้งสองฝ่ายเหมือนระฆังกับไม้พูดให้ฟังอยู่เสมอ เหมือนระฆังกับไม้เคาะพระท่านเหมือนระฆัง เราก็เหมือนไม้เคาะระฆังเมื่อระฆังกับไม้เคาะระฆังมันเจอกันเข้าเสียงมันก็ดังความพิ